สวัสดีครับดีกับ PK Audio ผมวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ ก็มีนะครับ เป็น DBX นะครับ EQ แท้มหาจักรนะครับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นแท้มหาจักรนะครับ มหาจักรติดตรงนี้นะครับ แล้วแต่บางคนจะมาติดตรงนี้ บางคนติดใต้ท้อง บางคนก็จะติดตรงมุมนี้นะครับ แล้วเขาติดตรงนี้เพื่อไม่ให้มันหายนะครับ บางคนติดตรงนี้ก็กลัวมันไปทับนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่ละคนจะติดนะฮะด้านในไม่พ่นสีตามสเต็ป มีแบบนี้นะครับ นี่ของแท้นะครับ ของแท้ นะครับนะตรงนี้จะไม่พ่นสีของแท้ด้านในไม่พ่นสี นะครับ แบบนี้เลย อะไรทุกอย่างขาวจั๊วะ ตัวเนี้ยนะครับ มือหนึ่งตอนนี้อยู่ 19,900 บาท มือสองเราขายแค่ 7,500 บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็น DBX แท้นะครับมี volume ตัว T นะครับ ใช้งานปกติทุกอย่างนะครับ เดิมๆ สวยๆ แกะด้านในให้ดู มหาจักรแท้ด้านในแท้นะครับนี่เดี๋ยว ลองเสียงให้ดู นะครับ ขณะนี้เวลา4 ทุ่มกว่าแล้วนะครับ ก็เลยเปิดได้ประมาณนี้แล้วก็กลัวผิดลิขสิทธิ์ก็เอามาให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับผม 7,500 บาท อ่ะตัวนี้ ที่ผมขาย 3,000 นะฮะจาก 3,500 ลดเหลือ 3,000 ตัวนี้เลย นะครับ ตัวใหญ่ๆ สวยๆตัวนี้ 3,000 เหมือนกันนะครับ 18 ข้างละ 1 ดอกได้ ตัวนี้อยู่ 1,900 บาท เอ้ยตัวนี้อยู่ที่ 4,500 บาท DBX แท้มหาจักรกันนะครับ โอเคนะครับผมเหลือหนึ่งตัวอีกตัวหนึ่งเขาโอนแล้วนะครับ ก็เอามาให้ดูประมาณนี้นะครับนี่ ท่านไหนสนใจยังไงแชทมาเลยนะครับ add ไลน์มา 0884078974 ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ผมไม่รับของเข้าเลยนะครับเนี่ย ผมจะโละที่ผมมีให้หมด ตัวไหนลดได้ลดนะ ตัวนี้ 3,500นะครับ สเปคโรงงาน 18 ข้างละ 2 ค่า D ดิจิตอล D 5,500 ผมแนะนำให้ 18 ข้างละดอกพอนะครับ ตัวนี้ ข้างละ 2 มันหนักไปนะครับ ตัวนี้เรามีด้านในให้ดูนะครับ ท่านไหนสนใจ add ไลน์มา 0884078974 นะครับผม อันนี้เหลือ 2 ตัวจะโละนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 1,900 บาทนะ ก็ made in USA นี่มือสองมือสองมีหนึ่งตัว 1,450 บาท รวมส่งนะครับ ราคารวมส่ง ตัวนี้ตัวแท้นะครับ แต่ไม่มีมหาจักร7,000ครับ อันนี้มีมหาจักร7,500นะครับ สภาพสวยๆครับ สวยๆนะครับ อันนี้ไม่ได้เป็นรอยขูดขีดอะไรนะ เป็นเหมือนกับว่ามันเป็นรอยแล้วเขาเอาสีแต้ม แต่ผมดูแล้วมันก็โอเคนะ รวมๆแล้วดูรวมๆแล้วมันสวยนะครับ หายากนะครับ ถ้าสวยกว่านี้ก็อยู่ 9,500นะครับ ประมาณเนี้ย แต่อันนี้คือแบบหาได้ที่สวยสุดแล้วนะครับ ใช้งานปกติทุกอย่างนะครับ 7,500 บาท ตัวไม่มีมหาจักร 7,000 นะครับ ตัวบนนี้ 1231 อยู่ที่ 4,500 บาทนะครับ มีมาไม่เยอะนะครับยามาฮ่ายามาฮ่าอ่ะตัวนี้ยามาฮ่ากับบาเลนเจอร์นะครับบาเลนเจอร์เนี่ย ผมลดให้นะครับ ท่านไหนสนใจผมลดให้เลย 3,800 บาท นี่ จาก 4,000 นะครับ ตัวนี้นะฮะจาก 5,500 ลดเลยเหลือ 4,500 บาทนะครับผม ยามาฮ่าแท้หายากแล้วนะครับ ลดให้เลย ราคาบางตัวลดได้ตึงก็คือสุดนะครับ ค่าส่งท่านต้องออกเอง เพราะอะไรบางทีบางตัวเราปล่อยเท่าทุนให้เลย แต่เราขอค่าส่ง100-200ประมาณนี้นะครับผม เพราะบางตัวมันราคาตึงมาสูงนะครับ บางตัวก็ได้พร้อมส่งให้นะครับผม โอเคนะครับ ท่านไหนสนใจเนาะ 0884078974 นะครับ PK Audio 1989 นะครับ เอามาให้กันดูเหลือไม่กี่ตัวแล้วครับ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้รับของเพิ่มนะครับ เนี่ยมันจะเหลือประมาณนี้นะครับผม ตู้เบสไปหมดแล้วนะครับ ท่านที่ไหนนะบางทีผมขายนะ 4,000 นะผมลดให้เหลือ 3,000 ต่อผมเหลือ 2,000 โอ้โห จะไปยังไงนะฮะบางท่านก็ต่อเกินก็ไม่ไหวก็ไม่ได้สำหรับคนที่เข้าใจก็มาเอาไปเลย <laughs> ผมขายคู่ 4,000 ผมลดให้เหลือ 3,000 นะบางคนเข้าใจมาเอาไปเลย มันตกใบละ 1,500 ท่านขอบเหล็กอะไรหมดทุกอย่าง <laughs> เขามาเห็นเขายกกลับเลยนะครับ นั่นแหละ โอเคเนาะอยู่ที่ความเข้าใจของแต่ละคนนะครับ บางคนก็อาจจะอยากอย่าแบบเยอะๆเกินมันก็ไม่ได้ ท่านลองนึกสภาพจริง ถ้าผมเบส18 นิ้วผมขายให้ท่านนะคู่ละ 2,500 ต้นทุนผมจะมาใบละพันนะใครจะขายให้นะครับต้นทุน 2,000 ขาย 2,500 กำไร 500 ตกใบละ250เงี้ยใครจะขายให้ใบละพันอะตู้เบสอะยากครับต่ำๆได้มา 1,500 1,800 2,000 สภาพสวยๆได้มาใบละ 2,000 อยู่แล้วครับ มาขาย 2,500 อย่างเงี้ยนะครับเพราะลูกค้าเขาติดตามผมอยู่ว่าเขาขายผมขายเท่าไหร่อะไรยังไงเนาะนั่นแหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมพิมพ์งาน PK Audio 1989 นะครับนี่มาให้ดูเลยนะครับท่านไหนสนใจนะ 0884078974 แอดไลน์มาอยากได้ตัวไหนนะครับตัวไหนลดให้ได้ลดได้นะตัวไหนไม่ได้ก็ไม่ได้นะครับผมราคาบางตัวมันมีทุนเราจดราคาทุนไว้ทุกตัวบางคนต่อต่ำกว่าทุนพร้อมส่งอีกนะมันเป็นไปไม่ได้นะครับ อย่างบางคนต่อเหลือตัวเนี้ยเหลือ 2,500 พร้อมส่งเงี้ย power เนี่ยมันจะไปขายได้ยังไงนะครับผมบางคนต่อเหลือ 2,000 เนี้ย <laughs> คือบางทีเราก็คิดว่าเราไม่ได้เดือดร้อนอะไรขนาดนั้นนะครับ ไม่ขายคนนี้ก็รอเจ้าของมาแค่นั้นนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเทสตัวนี้เพิ่มเติมแล้วก็จะถ่ายวิดีโอไว้ท่านไหนสนใจนะครับ 0884078974 วันนี้ทีมงาน PK Audio นะครับขออำลา FC ทุกท่านไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ